ดี สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai ครับพี่น้อง เขามาเบิ่งคลองน้อยๆครับวันนี้ <laughs> ผลปลาก็ บ่วนดีพี่น้องเลย ไหนเป็นปลากี่เดือดแล้วพี่น้อง
เหมือนวุบวับวุบวับ อือหือ
ถูกเลยพี่น้อง ขามืด
ลูกปลาขี้เดือด
รุ่นกำลังเข็ดปลาแดกพอดีพี่น้องรุ่นนี้ ต้องไปอีกป่ะนะ โอ้เอา ถึงมันก็บ่มามันบ่วนอยู่
เมื่อวานนะ <laughs> พอวางยอปุ๊บมันก็มาอยู่นี่ จุจะจุจะอยู่
บรรยากาศก็ สุ่มฟ้าสุ่มฝนนี่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ที่ตกบ่ตกครับเนี่ย
เสียงจักรจันทร์ร้อง
ฟังเสียงจากอาจารย์พี่น้องข้องธรรมชาติครับผม ปลาใหญ่เกิดคือสิเหลือบ่นี่ปลาใหญ่นี่
คงมาเหลือแล้วล่ะ
ครับมาเบิ่งกันหามันฟุกพี่น้อง ดี ปลาเข็งไงพี่น้อง เอา ยกไปก็ฟังเสียงเฮือนงานไปพี่น้อง ครับ อย่างนี้ก็ ฝากไว้น้องครับพี่น้องครับใครสนใจยอดำพิเศษย่อขาพิเศษกับโปงยกย่อพี่น้อง ก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับหรือเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับมีบริการจัดส่งให้กันครับพี่น้อง อยากเอานี่นะน้องปลากี่เดือนแล้วครับเมื่อนี้ โอ้ยมันบุกฝูงเนี่ยมันเขากลางย่อเนาะ
<laughs>
กลางปุ๊บมันก็หนีไปพี่น้องเลย
วางยอมันก็หนี
เดี๋ยวสิไล่รอบไปนี่บ้างเราเข้าไปข้างในบ้าง เป็นจังไดบาทนี่ โอ้เอา หมานละพี่น้อง
ปลาขี้เดือดหมอทั้งนั้นเลย
เป็นปลากี่เดือนหมอครับพี่น้อง
ทั้งหมอทั้งฝ่าย
โตมันก็ จะไปถอดมันก็ตัวหน่อยโพด
มาใหญ่บะเล็ก
รุ่นเพชรประแดกครับพี่น้อง
<laughs>
ปุ่นนะโอ้ยมาป่วนแต่ข้าคือปุ่นนะ
มันก็หนีเห็นเนาะ วางยอปุ๊บมันก็หนีมานี่ แต่ลองมาย้ายมาอยู่นี่ก็หนีเขาเข้านู่น
เดี๋ยว ที่เราไปห้องคนไรบ้างพี่กัน มันก็สิ หนีเขาพักโต๊ะพุ่นนี่
อืม
น้ำมันหน่อยมันแห้งอะพี่น้องมัน ถ้ากันมันเหือวานปลาคออะไรอย่างเงี้ยครับไปไงนะ แต่ข้อมันก็ย่าไปเรื่อยครับข้อง
อย่างหก
ดูนะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยขาวหมด
ลูก <laughs> เพิ่งออกลูก
มีบ่มองนี่ พี่น้องตัวปลา
<laughs> จิ้วหลิวจิ้วหลิว
เดือดหมอพี่น้อง ลมนี่เลยล่ะ เอ้า แล้วก็ปลากี่เดินหมอ
อุ้ย
ปลาใหญ่ยังเหลือพี่น้องคุณนะ งับ
งาปลายังบุ
โอ้ ตัวใหญ่ใคร
อืม
พี่น้องคุณนะ
ขนาดสองเส้นยังหัวเสียว
มีแต่ปลากี่เดินหมอ
หลวงเลือดๆเลย เนี่ย ติดงามให้ มันก็กลับมานี่ก็ โอ้ยปลาสลัดเนี่ย
ปลาสลัดสองตัวพี่น้อง
แต่ผมไม่โป้มือ โอ้
พี่น้อง
ปลาไหม
ขามืด
ปลาสารพัดปลา
อยู่หันมันบ่ติดเลยพี่น้องปลาเดือด มาก่อน ตัวปลา ตัวนี้มีตัวใหญ่อยู่ซ้ำนี่ก็ไข่พี่น้องนี่ ปลากี่เดือดก็รุ่นนี้ฮะ
รุ่นเล็กๆน้อย
คล้องกับผมนะครับย่าไปผมละคล้อง
โอ้มีแต่นี่เขาไหม มีแต่ปุ่มเหรอเยอะมาก
กำ ลองเบิ่งพี่น้องห้ามมีปลาใหญ่มาหลงเขา มาดึงย่อดึงหยัง มันคุ้นดีนะฮะ เลยลองเบิ่งก่อน งาม
นี่ปลาสอย
ตัวก็บ่ขี้หายไปนี่ไปซะ
ตัวสวยอยู่
มา
ปลาขยงน่าจะตัวโตๆเนาะ
เขาขานี่ปลากี่เดือดพี่น้องเอ้ย กี่เดือดนั่งฟ้าบ่
ที่เดือดน้ำฟ้าไส้เล็ก
ลูกมันนะฮะ ใส่พี่น้องปลาใส ตัวก็งามอยู่ครับ เกาะไม่เลยพี่น้องมันข้อไม่เลยนะฮะ
งามคุณคัก โอ้โดนแล้ว
โอ้ นี่ก็ติดอยู่พี่น้องปลาสอยแต่มันติด บัวหลายนะทีละตัวสองตัว
ไม่ธรรมดา
คุณปลามันขึ้นน้ำมือพี่น้องมือบัวบัวไม่ปลาหน่อย
มันขึ้นทางคลองอะไรนะ มันมาอยู่ในปั๊มกำเขานั่นน่ะ
โดดอีกแล้ว
นู่นเม็ดปลา
โอ้ยบ่ทันนะ
นั่นดิ ตัวนึง ปลาสอย
เขากำเขา
ฮะ
เขากำเขา
ไป
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว โอ้ย ปลาแง่กับตัวใหญ่
ปลาสอยลุงนุ่นตัวนึง
ปลาสอยลูกนุ่นปลากีเดิด
ปลาขี้แยง ที่ตัวใหญ่ๆนะ น้องนั้นตัวจิ้วริ้ว
ปลากี่เดือพี่น้องเอ้ย เบิดแห้งแล้วพี่น้อง รอไม่เรื่อยมันก็เมื่อยครับยางย่างน้ำ น้ำก็ซ้ำแม่ครับเลี้ยงหนาพอดีเลี้ยงหนากันยก ก็มันกับ ปลาสวยมันก็บ่ค่อยติดปานใดครับก็ โตสองโต
ปลาสร้อย ปลาสร้อยมันห่างตัวนะ เริ่มไปอยู่ในนี้เขาหมดมั้ย
นี่ในกรรมเขาไว้บน
เขายังไม่ตีกำเลยเนี่ย กำเขา
เต็มกำอยู่พี่น้อง กำเต็มข้องอยู่
จากปลายหอด ท้าย
มันก็ติดเรื่อยๆพี่น้องสินะ ปลากี่เดือยพี่น้อง กลับเราที่กันเลยพี่น้องเอาไว้แล้วครับเบิดแห้งแล้วเมื่อนี่ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม